สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับนี่ก็เดินทางกันมาถึงช่วงสุดท้ายก่อนที่ตู้ HU TAO จะไปแล้วนะครับซึ่งถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้ก็ต้องรีบแล้วนะครับเพราะไม่รู้เลยว่าถ้าพลาดรอบนี้ไป HU TAO จะเดินอีกเมื่อไหร่และในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครนี้ให้มากขึ้นนะครับจาก 7 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ HU TAO นะครับใครที่เป็นเมน HU TAO สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และติดตามมาด้วยนะครับเดินหน้าสู่10,000 sub กันและถ้าใครอยากจะเติมเกมก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชรเติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับ ราคาถูกมากๆ และโปรโมชั่นที่ 2 ใช้ UID ในการเติม ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Overtopup เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป เรื่องแรกนะครับ HU TAO ชอบบทกวีและการร้องเพลงมากๆสำหรับ HU TAO หลายๆคนรู้จักเธอไม่ใช่จากบทบาทของเธอในฐานะหัวหน้าโถงการเกิดใหม่หวังเชิงรุ่นที่ 77 นะครับนั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นหลายๆคนจะรู้จัก HU TAO จากพรสวรรค์ที่โดดเด่นของเธอในด้านบทกวีนะครับซึ่งนั่นทำให้ HU TAO ได้รับฉายานักกวีแห่งตอกอันมืดมิดบทกลอนอิสระของ HU TAO ได้รับความชื่นชมจากทุกคนรวมถึงซิงฉิวเองก็ชื่นชอบเหมือนกันนะครับอย่างเพลงที่มีชื่อว่าฮิริจูนถ้าออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเพลงนี้ของ HU TAO ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับในหลีเย่ฮาร์เบอร์แม้แต่เด็กๆที่หมู่บ้านควินซีเองก็ยังร้องได้เหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวอย่างของความอัจฉริยะด้านความคิดสร้างสรรค์ของ HU TAO จริงๆบรรดาผู้ที่ชื่นชอบงานอดิเรกและนักวิจารณ์นะครับรู้สึกทึ่งในความสร้างสรรค์ของเพลงฮิริจูนมากๆจึงพากันไปที่ร้านหนังสือวันเวินเพื่อไปค้นหาผลงานอื่นๆของ HU TAO นะครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับที่กวีนิพนธ์ทั้งสองเรื่องของ HU TAO Friendle Stick และ Of Common Life ยังไม่ได้ตีพิมพ์นะครับส่วนเพลงฮิริจูนของ HU TAO เพลงนี้ยังถูกดัสกิมิงหรือน้องผีสาวนำไปร้องในเนื้อเรื่องด้วยนะครับนอกจากนี้เพลงยังอ้างอิงถึงเพลงกล่อมเด็กของจีนนะครับที่เรียกว่า Ten Rabbits ในเวอร์ชันภาษาจีนญี่ปุ่นและเกาหลีซึ่งมีความหมายแฝงที่มืดมนและน่ากลัวมากๆเลยนะครับ
大兔子病了，二兔子叫，三兔子没药，四兔子熬。
เรื่องต่อมานะครับการออกแบบของ HU TAO มีความเกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์ของผีเสื้อตั้งแต่แอนิเมชันการขยับตัวการออกแบบของ HU TAO ได้รับอิทธิพลมาจากผีเสื้อนะครับผีเสื้อสิ่งมีชีวิตที่สวยงามเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความพึงพอใจทางสุนทรีภาพเท่านั้นแต่ยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งและสะท้อนถึงบทบาทและลักษณะเฉพาะของ HU TAO ได้เป็นอย่างดีนะครับผีเสื้อนะครับมักจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงและการเกิดใหม่ซึ่งทำหน้าที่เป็นคำอุปมาที่เหมาะสมสำหรับบทบาทของ HU TAO ในฐานะหัวหน้าโถงการเกิดใหม่หวังเชิงได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้เธอสามารถนำทางวิญญาณของผู้ตายไปสู่ชีวิตหลังความตายได้นะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือชื่อของ HU TAO จะเชื่อมโยงกับผีเสื้อและชีวิตอย่างลึกซึ้งนะครับนามสกุลของเธอนะครับฮูอยู่ในคำภาษาจีนจะหมายถึงผีเสื้อและชื่อของเธอเต๋า หมายถึงลูกพีชหรือชีวิตที่ยืนยาวนะครับซึ่งในประเทศจีนนะครับลูกพีชเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอมตะและอายุยืนยาวทำให้ HU TAO นะครับเป็นตัวแทนที่เหมาะสมมากๆนะครับสำหรับบทบาทนี้ ส่วนกลุ่มดาวปาปิลิโอชารอนทิสก็เป็นรูปของผีเสื้อนะครับโดยปาปิลิโอเนี่ยน่าจะหมายถึงผีเสื้อ ส่วนชารอนทิสน่าจะหมายถึงจูปิเทเลียชารอนนะครับเป็นชื่อของผีเสื้อที่สูญพันธุ์ไปแล้ว และอีกนัยหนึ่งนะครับชารอนหรือแครอนตรงนี้นะครับยังไปชื่อเหมือนกับชื่อของแครอนคนแจวเรือของเฮดิสผู้นำวิญญาณของคนตายข้ามแม่น้ำสติ๊กหรือแม่น้ำไมแคนรอนจากโลกมนุษย์ไปยังยมโลกนะครับนอกจากนี้ในภาษาจีนกลุ่มดาวของ HU TAO ยังอ่านเป็นบทกวีถึงผีเสื้อที่นำทางผู้คนไปสู่ชีวิตหลังความตายด้วยนะครับ เรื่องถัดมานะครับการออกแบบของ HU TAO มีการอ้างอิงถึงการเปลี่ยนแปลงและการเกิดใหม่ นอกจากสัญลักษณ์รูปผีเสื้อแล้ว การออกแบบของ HU TAO ยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายที่แสดงในการเปลี่ยนแปลงและการเกิดใหม่นะครับ อย่างแรกนะครับหมวกของ HU TAO ประดับด้วยดอกพลัมซึ่งเธอเด็ดมาจากต้นไม้เธอปลูกเองนะครับในวัฒนธรรมจีน สัญลักษณ์เบื้องหลังดอกบัวมีรากลึกมันหมายถึงความเพียรและความหวังนะครับเมื่อเผชิญกับความทุกข์ยากเช่นเดียวกับความงามในสถานที่ที่คาดไม่ถึงนะครับนอกจากนี้ดอกบัวมักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับอย่างต่อมานะครับการออกแบบของ HU TAO ยังนำเสนอ Equinox Flower ดอกไม้ที่สวยงามซึ่งปักอยู่ด้านหลังเสื้อโค้ทของ HU TAO นะครับดอกไม้เหล่านี้ใช้กันตามประเพณีในงานศพของญี่ปุ่น และถูกมองว่าเป็นดอกไม้แห่งนรก ซึ่งในศาสนาพุทธของจีน ก็มีข่าวลือในเรื่องที่ว่าดอกไม้เหล่านี้น่าจะมาจากยมโลก และบานไปตามถนนแห่งนรกนำพามนุษย์ไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารตลอดกาลและการเกิดใหม่ นอกจากนี้ Harmony Hexagram Hat ของ HU TAO ยังได้รับแรงบันดาลใจจากความเชื่อในลัทธิเต๋ารูปร่างจะไปคล้ายกับหลิงเปยซึ่งใช้ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ เช่น คุ้มกันวิญญาณคนตาย ขับไล่สิ่งชั่วร้าย และปลอบโยนผู้หวาดกลัว ซึ่งมันก็จะไปคล้ายกับบริการของโทนการเกิดใหม่หวังเชิงนั่นเองครับ เรื่องต่อมาวิญญาณที่อยู่ข้างๆ HU TAO นะครับ หลายๆคนที่สังเกตนะครับเวลาที่ HU TAO ใช้ ulti หรือตอนเปิดกาชาได้ HU TAO มา รวมถึงแอนิเมชันเวลายืนอยู่นิ่งๆนะครับ โดยรวมมันก็ทั้งน่ารักและก็น่ากลัวไปพร้อมๆกันนะครับ แม้ว่าการมีผีตัวน้อยอยู่กับ HU TAO ตลอดมันจะดูเข้ากับ HU TAO มากๆนะครับ แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีใครรู้นะครับถึงที่มาที่ไปว่าไอ้ผีตัวนี้มาจากไหนกันแน่ เนื่องจากไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของผีตัวนี้นะครับ ทั้งจากในเรื่องในเกมหรือบทพูดของ HU TAO เองก็ตามนะครับ เรื่องต่อมา HU TAO ไม่ชอบไปซื้อ ในเวลาของ HU TAO ได้พูดถึงไปซื้อเอาไว้นะครับว่า HU TAO ไม่ชอบไปซื้อเลย ซึ่งก็มีแค่นั้นนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ว่าไม่ชอบเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราไปตามอ่านเรื่องราวของ HU TAO ที่เกี่ยวข้องกับชีฉีนะครับเราก็จะพอได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าทำไม HU TAO ถึงไม่ชอบไปซื้อนะครับ HU TAO นะครับพยายามจะลักพาตัวชีฉีผู้น่าสงสารไปฝังนั่นเองครับโดยเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้ชีฉีหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน แต่น่าเสียดายนะครับที่เป่ยจือมักจะพบพวกเธอสองคนทันเวลาพอดีนะครับไม่แน่ใจว่าต้องขอบคุณเป่ยจือหรือเปล่านะครับที่คอยขัดขวางไม่ให้ HU TAO ฝังชีฉีเพราะไม่งั้นเราอาจจะไม่ได้เห็นชีฉีอีกแล้วก็ได้นะครับเนี่ย เรื่องถัดมามุกตลกของ HU TAO ในวัน April Fool Day ฟังอาจจะดูงงๆหน่อยนะครับ แต่มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายนของปี 2021 นะครับ โดยช่วงนั้นทั้งเพจและ Twitter ก็ได้มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับเป็น HU TAO ทั้งหมด ซึ่งในช่วงนั้นถือว่าเป็นกระแสได้เป็นอย่างดีนะครับ อารมณ์แบบ HU TAO บุกเพจแล้ว HU TAO บุก Twitter แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับ คือในปีต่อๆมาไม่ได้มีอะไรแบบนั้นแล้วนะครับ ซึ่งในปีนี้ก็ไม่แน่นะครับ เราอาจจะได้เห็น HU TAO โผล่มาแกล้งในวัน April Fool อีกก็ได้นะครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะครับในวันที่ 1 เมษายนนี้ เรื่องสุดท้ายนะครับวันเกิดของ HU TAO วันเกิดของ HU TAO นะครับจะตรงกับวันที่ 15 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันที่พิเศษอย่างแท้จริงนะครับเพราะไม่เพียงแต่อยู่ในช่วงกลางฤดูร้อน ซึ่งสะท้อนถึง vision ธาตุไฟของ HU TAO เท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญในปฏิทินจันทรคติของจีนอีกด้วยนะครับวันที่ 15 นี้นะครับเป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลผี หรือเรียกว่าเทศกาลจงหยวนในลัทธิเต๋าซึ่งมันมีความคล้ายคลึงกันนะครับกับวันหยุดของชาวเม็กซิกัน วันแห่งความตาย และเป็นเวลาสำหรับการให้เกียรติและระลึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนี่ครับ หวังว่าจะรู้จักตัวละคร HU TAO เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้ปัจจุบันตัวใกล้ไปแล้ว ใครที่กำลังฟาร์มเพื่อเปิด HU TAO ก็ขอให้ได้เร็วๆนะครับ ถ้าอยากเพิ่มเติมเรื่องไหนของ HU TAO ก็สามารถทำได้เต็มที่เลยนะครับในคอมเมนต์ หรือว่าใครนะครับผมอยากให้เราเจาะลึกตัวละครไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพนะครับ
無限の宇宙で唯一の不思議最高神がわからなくたっていいこのハートの宇宙を。竜番故郷中華平月調査利子関東小全都市空間意気当然イェイ茶音超高大雄弁どこか州支援広報ケンケンゴーゴー宇宙高校ヨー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 。